อ่ะโอเคขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนนแตก Channel วันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดบน เกาะแห่งแสงนะครับเป็นซีรีส์นะครับผมผมจะเอาตัวรอดแบบเป็นซีรีส์เลยนะครับสำหรับเอาตัวรอดบนเกาะแห่งแสงนะครับผม มีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับผมนะ นี่ผมนะมาให้ดูก่อนเลยนะนี่นี่เป็นไงโอ้โหมีแต่ไฟนะครับผม ข้างล่างนั่นก็เป็นน้ำนะ โอ้ยอย่างสูงนะทุกคน กลัวความสูงนี่อยู่ไม่ได้นะครับผม นี่ไง โอ้โห ถ้าออกไปไม่รู้เป็นไงนะแต่ว่ามันเป็นแมปแบบเก่าแบบอะไรวะเขาเรียกแมปอะไรวะ แบบว่าสิ้นสุดได้นะครับผมเออ อันนี้ผมก็โหลดมาอีกแล้วนะครับผม นี่วันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดเอ้ยผมพูดไปแล้วนี่หว่าโอเคมีเสียงรบกวนอะไรขออภัยด้วยนะครับผมขั้นตอนแรกเออคือเอ่อบ้านบ้านไอ้นี่บ้านนี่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  คือตัวเกมมันมีให้ผมอยู่แล้วนะผม ผมไม่ได้สร้างเองนะครับ โอ้ fucking nice นะครับผม เราจะตัดไม้ทำอะไรดีก่อนอื่นเราต้อง ยังไงวะหาที่ลงมาก่อนดีกว่านะ เออใช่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  อ่าผมจะอ่าลงไปนะครับเพราะว่าตรงนี้มันมีน้ำใช่ไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตรงนี้เออมันมีน้ำโดดลงไปแล้วเราก็จะต่อหินมาทำเป็นทางขึ้นนะครับผม ขั้นตอนแรก เราก็ต้องตัดไม้ไปเยอะๆนะครับผม นี่ผมพวกพวกทรงพวกสัตว์ก็ drop แบบปกติเลยนะเออ เราจะไม่เอาขวานนะครับช้าก็ช้านะครับผมแต่ว่ามันจะเปลืองเปลืองทรัพยากรนั้นถ้าเราแบบเอาขวานมาอะไรอย่างเงี้ย นี่ฮะต้นไม้ฮะมีค่ามากๆนะครับผมบอกเลย ปั๊บอืมได้เพื่อนได้ ปลูกไป ปลูกไปเลยได้มาปลูกฮะเดี๋ยวลืมฮะ ต้นไม้สูงน้อยกว่า เป็นแบบแบบปกติต้อง ขุดมาขุดไม้โอเค นี่ผม ขุดไป นี่เออต้นไม้มาอีกแล้วครับเป็นเป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดสี่ เอ้ย ศูนย์จุดหกจุดศูนย์ นะครับใครอยากโหลดก็ ผมทิ้งลิงก์เกมอ่ะไว้ด้านล่างเลยนะครับผม โอเคแล้วจังหวะนี้โอ้มาอย่างเยอะเลย แหมปลูกเลยครับผมปลูกไว้ที่เก่าที่เดิม หมูกับวัว ครับเอ้ยเดี๋ยวดีผมว่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เราปรับเป็นง่ายแล้วกันนะครับ เฮ้ยธรรมดาดีกว่าเออเราต้องเล่นแบบกลางๆดิ กลางๆโหดไปผมก็จะปรับง่ายแล้วกันนะถ้ามันหิว อ่าบ้านเราเป็นประมาณนี้แต่ว่าผมอยาก เดี๋ยวพึ่งดีกว่านะครับผม ขั้นตอนแรกเราให้เราเอา เอา pickaxe pickaxe เอาเอาลืมโอ้โหเปลืองไม้เลย ของค้าอะ เอา pickaxe ไป ไม้น่าจะพอนะครับผม นี่ครับพวกกงพวกไก่อะไรเดี๋ยวผมทำ ที่เลี้ยงสัตว์ด้วยนะครับผมนี่นี่นี่ ผมอยากให้ม้าเกิดจังวะตอนนี้ ม้ามันไม่เกิดมาสักที นี่รอใบไม้มัน drop ลงมาเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับทุกคนเราต้องหาที่ลงไปนะตรงนี้มันเป็น มันเป็นเฮียอะไรวะโอ้ ไปแล้ว โอ้โห เฮ้ย โอ้บุ๋มบุ๋มบุ๋มขึ้นขึ้นไปลองดูดิขึ้นดูดิโอ้โหโคตรสวยครับทุกคน โอ้โหเป็นสามมิติเลยนะตรงนี้ เออเอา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 ขึ้นไม่ได้มีทางขึ้น ว้าว แม่น้ำอย่างสวย โอ้โห ได้แล้วผมได้ผมได้ไฟแล้วนะครับผมเรามาเอ้ยเกาะเราอยู่ไหนอะ เกาะเราอยู่ตรงกลางใช่ไหม เดี๋ยว อี พี แรกผมก็จะแบบขุดทำทางเดินนะครับผม เออ โอเคเรามาเริ่มขุด ก็คือ มันก็อาจจะแหลกนิดนึงนั่นไงเป็นบางช่วงนะครับผมเดี๋ยวเรารอมันก่อน รอแมปไม่ไอ้นี่เออโอเคได้แล้วมา เมื่อกี้แหลกขออภัยด้วยนะครับเราจะตัดตัดไปทำอะไรวะเขาเรียกว่า ทางขึ้นทางเดินนะครับผมเราก็ต้องขุดหินนะครับไม่ใช่ตัดนะครับผม ขุดหินไปทำทางเดิน อ่าถ้าเราขุดอยู่เนี้ย โอเคจะให้น้ำเข้าแล้วกัน เพราะว่าผมติดลิขสิทธิ์เพลงแน่เลยว่ะ ได้ยินไหม น่าจะไม่ได้ยินแหละนะ เราก็จะขุดไปแบบเรื่อยๆปกติธรรมดานะครับผม ผมว่าผมขุดขุดหมดนี่นะขุดหมดนี่น่าจะได้ได้ไหมขุดไปหมดเลยขุดไปหมดเลย นี่ผมจะทำแบบทางขึ้นประมาณสองเฮ้ยสี่ทางเลยได้ไหมวะ โอ้โหทุกคนผมว่าหินไม่พอแน่เลยวะ มันเยอะเกินไปนะ โอเคทุกคน เราได้หินมาเยอะอยู่แต่ว่ามันยังไม่พอ ผมคาบอันนี้เพิ่มแล้วกันเดี๋ยวย้ายที่อัดไว้ตรงนี้ก่อน โอเค นี่ เป็นไงเร็วขึ้นนะเร็วขึ้น ไปรีภาพ เฮ้ย ทุกคนครับเจอถ่าน เราเจอถ่าน เราเจอถ่านเว้ยเฮ้ย แบบนี้มี monster เกิดไหมวะทุกคน แม่งแสงโคตรเยอะเลยนะครับผม น่าจะไม่มี monster นะ โอเคทุกคนเราได้มาประมาณสอง stack แล้วนะตอนนี้ผมคิดอุ้ยคิดอะไรวะขุดหินเสร็จผมก็จะไปขุดอ่าพวกอะไรวะ พวกนี้ครับผมไฟนะผมจะไปขุดมันนะ โอเค เยี่ยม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  เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวว่าจะฐานนะ เดี๋ยวว่าจะฐานครับผมนี่นี่ ขุดขุดขุดจนแตกขุดจนแตก รถผ่านนะครับผม อ่ะ เราขุดจนแตกเรียบร้อยละ โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอเคทุกคนเดี๋ยวผมฟาร์มมันนี้ต่อเลยกันนะ เราจะไม่รอช้านะครับผม part นี้เราต้องทำไอ้ไอ้นี้ให้ได้ part แรกเราต้องทำบันไดให้เสร็จนะครับ โอเคโอเคเยี่ยมมากโอเคขุดไปเยี่ยม ขุดตรงนี้น้ำด้วยป้าบเรียบร้อยยากแล้วตรู เอารถผ่าน นี่ทุกคนผมอยากให้ดูอะไรโลกโลกเห็นไหม อ่านี่นี่นี่เออนั่นนะครับผมอย่างสวยนะครับผม ใครอยากโหลดก็โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับเป็นตัวเกมนะครับผม นี่ เราจะขุดไปให้หมดเลยนะ ไม่ใช่ขุดให้หมดดีเราจะไปทำไฟของเรา โอเคเยี่ยมมาก อ่าตอนนี้หิวอาหารนะยังไม่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลยครับตอนนี้เดี๋ยวเป็นคนดีอยู่ฮะ เราจะขุดน้ำออกให้หมดเลย โอเค เยี่ยม ได้ละได้ละโอเค อ่ะ จะค่ำนะฮะตอนนี้ เราต้องขึ้นไป เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมมีอีก เยี่ยมมีอีก เยี่ยม เยี่ยมเลย มา อ่ามีทางให้ขึ้นอยู่ เราขุดอันนี้กลับไปดีกว่า ดีกว่าไหม เออ น่าจะดีกว่าแหละ ตรงนี้น่าจะไม่มี monster เกิด เราจะต่อตรง อ่า ผมอยากจะขึ้นไปข้างบนบ้างว่ะ โอเค เรา ไอ้โต๊ะครับ โต๊ะครับ เราอยู่นี่ เอาไอ้นี่มา ครับเลย ไม่เป็นไรหรอก หินเรามีเยอะแต่ไม้ แต่ไม้นี่ดิไม่ค่อยมี โอเค อ่ะ ทางไหนมีไฟเราก็ขุดไปด้วยนะครับผม ปั๊บ ปั๊บ เราจะเดินขึ้นไปบน ข้างบนโง่ๆนั่นนะครับผม เราจะขุดขึ้นไปเลย ไป ไป มีนี่ขุด ขุดเอาฮะ ไปทำไฟ ข้างบนนั้น ข้างบนนั้น ไปให้ได้ โอเค ยอดเยี่ยม เราจะต่อจากบนนี้ ตรงไหนดีวะ ที่มันไม่เปลืองทรัพยากรเรา อ่า เดี๋ยวผมขอ ขอเปลี่ยนมุมมองแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคทุกคน เราตอนนี้ผมขยับให้มันกว้างขึ้นแล้วนะ มุมมองของเรา เอาตั้งแต่นี่แล้วกัน ตรงนี้ ตรงนี้แล้วกันนะครับผม วิธีของเรา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ โอ้โห ยังไงดีวะทุกคน ผมคิดไม่ออกว่ะ ทำให้มันแบบไม่เปลืองที่สุด อ่า ไม่เป็นไร เอาไปเลย มาครับผม ปั๊บปั๊บ เยี่ยม ขอ ขอเปลี่ยนอันเป้าก่อน โอเคทุกคน ผมเปลี่ยนแบบเป็นกากบาทมาแล้วครับผม น่าจะทำงานง่ายกว่านะ โอเค เราจะสร้าง สร้างไปให้ถึง อ่า ตรงนู้นเลยนะครับผม ตกลงไปตายนะนะ เดี๋ยวเราจะเอาดินจากข้างบนมาลงนี่ได้ไหม ให้แบบพวกทรงพวกสัตว์มันเกิดบ้างครับผม อยู่ตรงนี้แม่งไม่มีสัตว์เกิดเลยนะ มีไหมวะ ไม่มีนะ มันไม่เกิดบนดินบนหินเหรอวะ พวกสัตว์นะ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่คำหยาบนะครับผม อ่ะ โอเคละ ได้เล่นละทุกคน ผมว่าไม่ถึงว่ะ เฮ้ย ถึงไหมวะ ถึงบ่นอ ฮอดบ่นอ ถึงไหมนอ ถึงไหมนอทุกคน ถึงไหมนอ โอเคเยี่ยม อุ้ย เวละ เวละ เอ้า เยี่ยม ผมกลัวตกน้ำมากเลยนะตอนนี้ โอ้โห โคตรสูงครับผม เรามาอยู่ นี่ฮะ ซอมบี้ ซอมบี้เกิดแล้วฮะ บ้านเรายังไม่มี ไม่มี ไม่มี monster เกิด เออ ข้อดีของ map นี้นะ monster ไม่ค่อยเยอะนะ เพราะว่าแบบมันสว่างไง สว่างจ้าเลยทีเดียว โอเค โอเคถึงถึงได้ได้พอพออยู่พออยู่ พออยู่ตรงนี้ เออ โอเคเยี่ยม ปั๊บต่อไปต่อไป เฮ้ย เฮ้ย ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับผมอาจจะต่อไม่เซียนนะ กูเล่นกูเล่นตอนนั้นกูก็ไม่เซียนอยู่แล้วนะวะเออไม่เป็นไรมาไม่เกี่ยว โอเคทุกคน พูดเองเล่นเองนะครับเมื่อกี้ อะไรวะ นี่ฮะเราจะเอาวัวตัวนั้น มาเป็นอาหารของเรา เพราะว่าตอนนี้ไม่หิวข้าวเหลือเกินนะตัวละครนะ ปั๊บเรียบร้อย ปึ๊บเยี่ยม ปั๊บปั๊บ ปึ๊บเยี่ยมมากอู้หูย เดี๋ยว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 ต่อเติมต่อเติมก่อน โอเคเมื่อกี้เพื่อนผมมาเรียกนะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราต่อเติมตรงนี้เผื่อแม่งตกตกลงไปแล้วไม่เหลือเลยนะนะเฮ้ยเหลือดิ ตกไปก็ไม่ตายนะเอ้ยเหมือนจะ safe มากนะครับผมเกาะนี้นะเดี๋ยวเราผมจะพาไปผจญภัยนะครับผม น่าจะ part หน้าแหละไอ้นี่มันไม่ทันละดูดิ โอ้โห ผมว่าเราเอา ไฟ มาวางไว้ ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้ เอ้ย เกลียวฮะทุกคน บังเอิญเห็น skeleton นั่นไง มันโดดยิงเราด้วยปะ เฮ้ย skele กูหิวข้าวอย่า ได้ยินเสียงเอ้ย มาดิ ไอ้เหี้ยทุกคนวิกฤตละผมได้ยินเสียงแมงมุมด้วย spider เฮ้ย monster มันเกิดได้ไง มันสว่างขนาดนี้นี่ เพิ่มความสว่างให้บ้านของเราอะ ครับอีก เอ้า อะไรวะ เยี่ยม เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาอู้ยิงโคตรแรง อู้หินเราไม่มีด้วยไม่ได้เตาแน่นอน เจ้าหมู ขอโบะทีหนึ่งอย่าตกอย่าตก เออ เดี๋ยวมากไก่ฮะทีเดียวจอด ได้ยินเสียงแมงมุมแมงมุมวัวตายตายซะวัว วางไว้ตรงไหนมันมืดอะ วาง หิวมากฮะตอนนี้ วางก่อนวางก่อน โอเคเยี่ยม โอเคจบแค่นี้นะครับผมต่อไปก็ไม่มีอะไรแหละผมก็ขุดดินขุดหินอะไรไปเรื่อยๆก็ไม่มีอะไรดูแล้วนะครับผมก็จบแค่นี้นะครับผมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย อี พี สองรอไป